กรมทางหลวงชนบทค่ะเปิดเวทีชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับแผนการก่อสร้างและได้รับฟังความคิดเห็นนะคะรวมถึงคำแนะนำจากประชาชนในพื้นที่โครงการก่อสร้างสะพานข้ามอ่างเก็บน้ำลำปาวอำเภอสหัสขันธ์อำเภอสามชัยในจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ นายมนตรีเดชาสกุลสมอธิบดีกรมทางหลวงชนบทเป็นประธานการประชุมชี้แจงรายละเอียดแผนการก่อสร้างวิธีการทำงานต่างๆและรับฟังความคิดเห็นคำแนะนำจากประชาชนในพื้นที่โครงการก่อสร้างสะพานข้ามอ่างเก็บน้ำลำปาวอำเภอสาสขันธ์อำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอสามชัยในอำเภอสหัสขันธ์ข้าราชการพี่น้องประชาชนในพื้นที่และผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมค่ะที่ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลตำบลโนนบุรีอำเภอสาสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์โดยผู้เข้าร่วมประชุมนะคะได้แสดงความคิดเห็นที่หลากหลายค่ะรวมถึงเห็นด้วยนะคะกับโครงการก่อสร้างสะพานข้ามอ่างเก็บน้ำลำปาวอำเภอสาสขันธ์อำเภอสามชัยเพราะว่าจะเกิดประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่และประชาชนทั่วไปค่ะถึงแม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างอยู่บ้างนะคะแต่ก็ได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงทีค่ะ
ค่ะสำหรับโครงการก่อสร้างสะพานข้ามอ่างเก็บน้ำลำปาวอำเภอสหัสขันธ์อำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างบ้านดงน้อยตำบลภูสิงห์อำเภอสหัสขันธ์กับบ้านนวลทันตำบลสำราญใต้อำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเมื่อก่อสร้างเสร็จแล้วนะคะจะเป็นสะพานข้ามอ่างเก็บน้ำลำปาวแห่งที่สองต่อจากสะพานเทพสุดาเป็นสะพานขนาดสองช่องจราจรความกว้างนะคะสิบสองเมตรระยะทาง หนึ่งจุดเจ็ดหกศูนย์ เมตรนะคะมีถนนต่อเชื่อมขนาดสองช่องจราจรความกว้างสิบสองเมตรระยะทาง หนึ่งจุดห้าเก้าห้า เมตรนะคะก่อสร้างจุดกลับรถใต้สะพานขนาดหนึ่งช่องจราจรใต้สะพานทั้งสองฝั่ง ของสะพานนะคะเริ่มต้นสัญญาก่อสร้างเมื่อวันที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะและก็กำหนดแล้วเสร็จในวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบค่ะ
ค่ะ อืมถือว่าเป็นวิธีการที่ถูกต้องค่ะหนึ่งในการทำงานที่ดีนะคะคือการรับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่ายนะคะแน่นอนแหละว่าประโยชน์ก็จะตกที่พี่น้องประชาชนเนาะแต่ก็ต้องรับฟังด้วยว่าในช่วงของการก่อสร้างอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะคะแต่ว่าก็มีการสะท้อนมาว่าสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีนะคะก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะคะที่ตอบโจทย์นะคะให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ